รายการบัลลังก์คนดีเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
เกิดมาเป็นคนทั้งที จงสร้างความดีฝากไว้ เป็นอนุสรณ์สืบทอดกันไป เกียรติศักดิ์จะมอบไว้แด่ตน บัลลังก์บัลลังก์คน
สนับสนุนโดย ไลปอน เอฟ มีดีครบเจ็ดได้ครบทุกความต้องการ
ทุกทาง
ใหม่ตะวันหมูย่างกับแจวรสเด็ด
คน
ใหม่ Total Repair ไฟว์ จาก L'Oreal Paris ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
คนดีนั้นอยู่บนบัลลังก์
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการบัลลังก์คนดีนะครับคือรายการที่มีเรื่องราวของคนดีที่เสียสละ แบบอย่างการทำดีมีให้ศึกษาในช่วงเวลาดีๆ ที่มีคนดีๆมาเพิ่มทางเลือกในการทำความดีครับ และวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวของสองสาวคนดีที่จังหวัดลำปาง พวกเธอมีฝันอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เส้นทางฝันที่ต้องฟันฝ่าของพวกเธอ พบกับสองชีวิตของยู่ยี่และฝ้ายในตอนเธอกับฉันฝันของเราครับ
ปาริฉัตรอัมบู หรือยู่ยี่ เด็กสาววัย สิบแปด ปี ที่ต้องการตามหาความฝันของเธอกับครอบครัวเจ็ดคน พ่อ แม่ ยาย พี่ชายสองคน และน้องชายอีกหนึ่งคน ชีวิตที่ต้องลำบากจนพี่ชายต้องลาออกมาทำงานส่งเธอและน้องชายเรียน แต่ต้องเจอทุกข์หนักเมื่อพี่ชายที่เป็นกำลังหลักในการส่งเสีย ต้องมาพิการด้วยอุบัติเหตุในการทำงาน ถูกไฟฟ้าช็อต เป็นอัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เธอซึ่งอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อต้องทำทุกอย่างให้เส้นทางอนาคตที่ริบหรี่สดใสขึ้นด้วยความมุ่งมั่น ยู่ยี่ขอทำทุกอย่างเพื่อหาทางเล่าเรียนและขออาสาช่วยเหลือสังคมทุกครั้งที่มีโอกาส มัสยาอวดดีหรือฝ้ายวัย สิบแปด ปีที่ขอมองข้ามชีวิตกำพร้าพ่อไปทำงานต่างประเทศแต่สุดท้ายต้องจบชีวิตลงแม่เสียใจกับการจากไปทิ้งฝ้ายและพี่สาวไว้ให้อาดูแลฝ้ายเติบโตโดยมีรักจากอาและพี่อยู่เคียงข้างเธอมีฝันแต่สิ่งสำคัญคือคนรอบข้างเธออยากทำงานเป็นนักพัฒนาสังคมสิ่งที่เธอเรียนตอนนี้คือภาษาจีนเป็นสิ่งที่คนรอบข้างแนะนำฝ้ายฝ่าฟันชีวิตโดยมีปมเด่นคือจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือสังคมเสมอมา สองสาวคนดีที่มีฝันคือวันแห่งความสำเร็จ ยู่ยี่และฝ้ายขอทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ทุกย่างก้าวของชีวิตกับจิตอาสาที่ทั้งสองได้ทำ มันจึงทำให้เส้นทางฝันที่ควบคู่ไปกับแบบอย่างการทำดีที่น่ายกย่อง เธอกับฉัน ฝันของเรา ยู่ยี่และฝ้าย
ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พี่เบียร์ก็ไปทำงานหาเงิน แล้วพวกเราก็อยู่ที่บ้าน แต่พอพี่เบียร์เกิดอุบัติเหตุชีวิตของเราก็ลำบากมากขึ้นนะคะ แล้วก็แม่ก็ต้องทำงานคนเดียว
พ่อเป็นคนป่วยก่อนค่ะพ่อเป็นคนป่วยก่อนแล้วทีนี้มา พ่อป่วยเสร็จปุ๊บทีนี้การเงินก็เริ่มฝืดเคืองแล้วเออพี่จบมสามปุ๊บ พี่เลิกเรียนดีกว่า เดี๋ยวพี่จะเป็นคนไปหางานทำ
สวัสดีค่ะแม่ ทำอะไรอยู่คะ
กลับมาแล้วเหรอลูกพับผ้าอยู่จ้า เออนี่ยูยี่ เห็นพี่เบียร์เขาบอกว่าเขาจะโทรมาหาหลังเลิกงานนี่ยังไม่โทรมาใช่ไหมลูก
ยังเลยค่ะแม่ แม่คะ
มีอะไรลูก
หนูไม่อยากให้พี่เขาต้องมาลำบากเพราะหนูแล้วอะค่ะ ไหนจะต้องส่งหนู ส่งแบ็ค แล้วก็เบสเรียนอีก แค่ที่เขาเสียสละไม่เรียนเนี่ย หนูก็รู้สึกผิดจะแย่แล้วนะคะ
หนูอย่าคิดอย่างนั้นสิลูก สิ่งที่พี่เขาทำอ่ะ เพื่อช่วยเหลือหนู แล้วนี่พ่อก็ยังมาไม่สบายอีก แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าไม่มีพี่เบียร์สักคน แม่คงลำบากกว่านี้มากเลย
แต่งานไฟฟ้าที่พี่เบียร์เขาทำอ่ะ มันอันตรายมากนะคะแม่หนูเป็นห่วง
แม่ก็เป็นห่วง เอ๊ะทำไมยังไม่โทรมาอีกนะ เออโทรศัพท์พี่เบียร์มาแล้วมั้ง รับเลยลูกรับเลย
ฮัลโหลพี่เบียร์เหรอคะ เพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้เอง
ทำใจดีๆนะ
มีอะไรยุยี่ พี่เบียร์เป็นอะไรบอกแม่สิลูก
พี่เบียร์ค่ะแม่
ทำไม
พี่เบียร์ถูกไฟฟ้าช็อตค่ะแม่
ไฟฟ้าช็อต
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล แม่ทำใจดีๆนะ
ใจเย็นนะเดี๋ยวเราไปดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจาก แม่แม่ไปดูปุ๊บที่โรงพยาบาลศูนย์เนาะเขาเขาไม่ฟื้นเลยทีนี้แม่ก็บอก แม่ก็ไปอ้อนวอนเขาเนาะว่า ยังไงนะเบียร์ต้องอยู่กับแม่
ค่ะก็ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ช่วงเวลาเรียนหลังจากเลิกเรียนมาก็ช่วยแม่ดูแลพี่เบียร์ค่ะแม่ก็จะไปทำกับข้าวแล้วหนูก็มาเช็ดตัวมาดูแลพี่เบียร์ค่ะเพราะว่าพี่เบียร์จะอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะก็จะชักค่ะบางครั้งก็เกร็งนิดนึง
กิจวัตรประจำวันของแม่ตื่นมาแม่นี่จะ ตื่นตีห้าเนี่ยต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านให้เรียบร้อย แล้วถึงเวลาก็มีคนมาบอกว่าเออวันนี้นะจะจ้างไปนู่นไปที่นะ แม่ก็จะไปรับจ้างเสร็จแล้วก็กลับมาก็ ก็มาเป็นเกี่ยวกับพี่เบียร์บ้าง แต่ทุกวันนี้นะกังวลนะว่าพรุ่งนี้จะมีคนจ้างเราหรือเปล่าหรออะไรเงี้ย
ภาพของการดูแลพี่ชายจนกลายเป็นกิจวัตรของน้องยุยี่มันทำให้ชีวิตของเธอเนี่ย มีช่วงเวลาที่ขาดหายไปเพราะการดูแลพี่ชาย แต่ก็เป็นสิ่งที่เธอทำพร้อมกับความกตัญญูที่ได้ช่วยเหลือพี่ชาย และก็ช่วยแบ่งเบาภาระที่แม่จะต้องทำในทุกวันด้วยครับ
วัยเด็กนะคะก็ ถ้า จำได้ช่วงที่มีความสุขจริงๆนะคะก็ ตอนอยู่กับครอบครัวค่ะ คือว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา มีพ่อมีแม่มีหนู มีพี่ค่ะแล้วก็มีตามียาย ถึงว่าจะเป็นเด็กเล็กๆแต่ มันก็เป็นภาพความทรงจำนะคะ
นั่งทำอะไรอยู่ฝ้าย วันนี้เรียนแล้วออกไปทำกิจกรรมอาสาอีก เหนื่อยเหรอฮะลูก
ไม่เหนื่อยค่ะอา หนูแค่นึกถึงพ่อกับแม่อยู่ ถ้าพ่ออยู่ หนูก็คง
ฝ้าย พ่อเขาไปดีแล้วนะลูก แล้วเขาก็ทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุดในชีวิตของหนู จนวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วนี่ และถ้าพ่อเขารู้ว่าฝ้ายเป็นเด็กดีแบบนี้ เขาคงดีใจเหมือนอย่างที่อาดีใจวันนี้ยังไงฝ้าย
เมื่อวานแม่โทรมาน่ะอา แม่โทรมาร้องไห้ใหญ่เลย แม่บอกว่าอยากมาอยู่กับหนู แต่ว่าแม่
ไม่ต้องคิดอะไรเลยฝ้าย ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง ทำชีวิตเราให้ดีที่สุดนะลูก จะดีจะชั่วขึ้นอยู่ที่ตัวทำนะ
ค่ะอา หนูไม่เคยเกลียดแม่เลย ไม่ว่าใครจะว่ายังไง หรือแม่หนูจะเป็นยังไง หนูก็ยังรักเขาไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะอา
ตั้งใจทำในสิ่งที่หนูต้องการนะลูก เป้าหมายในชีวิตของหนูไงฝ้าย อย่าลืมนะ ที่อาและพี่หนูลำบากวันนี้ ก็อยากให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ
ครอบครัวไม่อบอุ่นเลยค่ะ จากภาพเดิมๆที่อยู่ครบหน้ามันก็ไม่มีแล้ว เหมือนว่าชีวิตของใครใครต้องรับผิดชอบกันเอง หนูต้องทำทุกอย่างเองหมด ทางการเรียนชีวิตประจำวันหนูต้องดูแลตัวเอง ค่ะ
บัลลังก์คนดี บัลลังก์บัลลังก์คนดี
สนับสนุนโดยมาม่าหมูสับตัวจริงอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง ไฮลักซ์วีโก้ยอดประหยัดน้ำมันแชมป์ยอดขายห้าปีซ้อน ไทยคมดาวเทียมของคุณ
ยู่ยี่มีทุกอย่างเพราะพี่ชายแต่ชีวิตและครอบครัวต้องเปลี่ยนไปเมื่อพี่ต้องพิการ ส่วนฝ้ายเองพ่อไม่มีแม่ไม่อยู่แต่มีผู้มีพระคุณอย่างตายายข้างกายเธอ เด็กทั้งสองคนนะครับมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือความมุ่งมั่นครับ
แต่ก่อนนี่ ไม่มีกระจิตใจอะไรเลยคือจะท้อทุกอย่างว่า ลูกเราเป็นอย่างเงี้ย เราจะเอาเงินที่ไหนมารักษาอะไรเงี้ย พอมาเปลี่ยนความคิดใหม่เออต้องฮึดขึ้นมาละอย่างน้อยลูกสามคนเป็นกำลังใจ ยังไงเนี่ยภายในสี่คนเนี่ยขอให้ได้จบสักสองคน
อ่ะนี่ยูยี่ เห็นว่าลุงปนดเขาชวนหนูไปจัดรายการวิทยุจริงเหรอ
ค่ะแม่ เขาอยากให้หนูมีรายได้ ยิ่งตอนเนี้ย พี่เบียร์ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูจะพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วงานอาสาแล้วก็การเรียนของหนูล่ะลูก
แม่จ๋า
หืม
หนูจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะหนูสัญญา พ่อก็ไม่สบายแบบนี้ แม่ต้องดูแลทั้งพ่อแล้วก็พี่เบียร์ ตอนนี้ หนูเป็นห่วงแม่มากกว่านะคะ
อืมขอบใจมากลูก นี่พี่แบ๊กเขาก็มาขอแม่จะไปทำงานที่เชียงใหม่อีกแรงหนึ่ง เขาบอกจะเรียนกศนด้วย ส่วนเงินน่ะ ถ้ามีเหลือเขาจะส่งมาให้หนูกับน้องเบส แม่ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
แม่จ๋า มีแต่คนเสียสละให้หนู หนูสัญญาค่ะ ว่าหนูจะเสียสละให้คนอื่นบ้าง ในวันที่หนูยังมีแรงอยู่ เออแม่คะ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายอ่ะหนูว่าจะไปร่อนทองนะคะ กะว่าจะชวนฝ้ายเขาไปด้วยอะค่ะจะไปหาลุงปนดฝ้ายอ่ะถึงเขาจะกำพร้าพ่อไม่มีแม่ แต่เขาก็คอยให้กำลังใจหนูมาตลอดเลยนะคะ
อืมก็ดีสิลูกขอให้ตั้งใจทำ แม่จะอดทน เราจะอดทนนะลูก อืม
และอีกหนึ่งอาชีพของชาวบ้านบ้านวังมนอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนั่นก็คืออาชีพการร่อนทอง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น้องยุยี่เลือกที่จะหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวนั่นเองครับ
ที่บ้านหนูก็เป็นหนึ่งอาชีพนะคะที่มีการเกี่ยวกับร่อนทองอะค่ะก็เป็นหนึ่งเป็นอาชีพที่เสริมรายได้ให้หนูด้วยค่ะเป็นการร่อนทองไปด้วย
แต่ละเม็ดที่ได้มามันยากมากเลยอะค่ะ เม็ดเล็กๆอะค่ะ นิดเดียวเองอะค่ะ
เออนอกจากวันนี้เราจะมาร่อนทองกันแล้วเนี่ยยุยี่กับฝ้ายเนี่ยก็ยังจะมาเก็บหินที่เป็นรูปต่างๆเนี่ยเพื่อให้พี่กับพี่ปนดใช่ไหมครับ
สู่วัน ที่ดีของเรา ฉันให้สัญญา
ค่ะวันนี้ก็ไปร่อนทองมานะคะแต่ก็ไม่ได้แต่ก็ยังไปเก็บหินเพื่อเอามาให้ลุงปนดเขาเพ้นแล้วก็เอา เอาไปขายแล้วหาเงินมาช่วยคนพิการค่ะ ไปหล่อนทองมาแล้วนะปะโดนี่
โอ้เอาหินมาให้จัดงานด้วย
จะ ไปหล่อนมาได้สักหน่อยอะ
เด็กๆบางคน
ยากลำบาก
ยู่ยี่มีพี่ชายเป็นกำลังแรงใจในการมุ่งมั่น
กับเส้นทา
แม้ว่าพี่น้องจะช่วยกัน
งยังยาว
แต่มันก็ลำบากสำหรับเด็กในวัยเรียน แต่มีคุณแม่ที่เป็นแบบอย่างสำหรับเธอ ทั้งเรื่องการเป็นอาสาและความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิต มันเพิ่มแรงให้เธอทุกครั้งที่ได้นึกถึงแม่
ที่ดีของเรา ฉันให้สัญญา
บัลลังก์ บัลลังก์คนดี บัลลังก์ บัลลังก์คนดี
สนับสนุนโดย Essential Damage Care
ทำดี ทุกทางทุกอย่าง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คนชั่วอยู่ในคุก
ฝ้ายกับจุดเริ่มต้นชีวิตที่เธอขอทำเพื่อคนที่เธอรัก แม้ว่าสิ่งที่เธอต้องการจะทำไม่ได้ แต่มันก็ยังดีที่ได้ทำตามฝันกับคนที่เธอรัก เธอไม่เพียงแต่ตอบแทนสังคมจากงานที่ทำ แต่ยังตอบแทนคนที่รักเธอ ด้วยการเรียนที่เธอรักนั่นเองครับ
อาคะ หนูขออนุญาตไปทำกิจกรรมอบรมเอดส์เพศ อนามัยเจริญพันธุ์ ยาเสพติด วันนี้ มีพี่แกนนำจากเยาวชนตำบลทุ่งหัวค่ะ เขาอ่ะจะมาจัดอบรมด้วยนะคะ
ตามใจหนูเลยนะฝ้าย กิจกรรมจะทำให้หนูโตขึ้น และความรู้มันจะทำให้หนูเอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ด้วย
ยังมีอีกหลายกิจกรรมเลยนะคะคุณอา ที่หนูอยากจะไป ทั้งการเล่นละครเวที อบรมการให้คำปรึกษาปัญหาเอดส์แล้วก็กิจกรรม
อาจ้าจ้าจ้าขี้โม้จริงๆเลยหลานอา
เออ
อารู้แล้วว่าหนูเป็นนักกิจกรรม แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนนะ นี่ อย่าให้ความตั้งใจของพี่ที่ต้องหยุดเรียน ให้หนูได้เรียนศูนย์เปล่านะฝ้าย
หนูไม่ลืม แล้วก็ไม่มีวันลืมด้วยค่ะ ถ้าไม่มีพี่ หนูก็คงจะไม่ได้เรียน และถ้าไม่มีคุณอา หนูสัญญาค่ะ ว่าหนูจะตั้งใจเรียน
ตอนนี้นะคะเราก็มาลงชุมชนค่ะก็เป็น หนึ่งในกิจกรรมของเรานะคะเราก็จะ มาพบปะกับคนใน หมู่บ้านนะคะเราก็จะมาถามสารทุกข์สุขดิบของเขานะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ถึงแม้ว่าในครอบครัวเราจะขาดใช่ไหมแต่ว่าคนในสังคมเขาไม่เคย แบบว่ารังเกียจหรือว่าเขาเขาก็ให้ความอบอุ่นแก่เราค่ะมันทำแล้วมันมีความสุขค่ะ
เราอยู่ได้เพราะกำลังใจ ที่มีให้กัน อยู่ตลอดเสมอ
แม่จะพูดจะสอนอยู่ตลอดเวลานะ ว่า ขอให้หนูตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคมและก็พ่อแม่
อยากทำงานดีๆดูแลครอบครัวค่ะ อยากให้ทุกคนในครอบครัวสบายด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เหลือกันสองคนนะคะมีหนูกับตาสองคนเพราะว่า อา
ใจ
อาก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
ส่งใจ
ส่งเงินส่งเสียที่ส่งเสียโรงเรียนนะคะแล้วก็พี่สาวก็ไปมีครอบครัวที่ จังหวัดแล้วค่ะในตัวจังหวัดแล้ว
เพียงแค่มือสัมผัส อุ่นไอ ใกล้กัน
ติดตามบัลลังก์คนดีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับและพรุ่งนี้กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆของเด็กที่มีฝันและมีความมุ่งมั่นในอนาคตที่มีคนรอบข้างเคียงข้างเส้นทางฝันกับสองวัยทีนผู้เสียสละน้องยู่ยี่และน้องฝ้ายในตอนเธอกับฉันฝันของเรา ในรายการบัลลังก์คนดีครับและชวนลูกหลานมานั่งดูนะครับแล้วคุณจะได้เห็นแบบอย่างที่ดีอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จัดยังไงอะยุยี่ถึงจะมีคนฟังเยอะๆอะ
เราก็แค่เล่าให้เขาฟังเหมือนกับเราอ่านหนังสือนั่นแหละแล้วเราก็จะรับปรึกษาเรื่องครอบครัวเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องความรัก
เที่ยวหัวใจใหม่เนี่ยคืออะไรครับ
คือหัวใจที่นักท่องเที่ยวกับชุมชนเราต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะไทยฟาร์ม